สวัสดี หนึ่งขีดนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการลองโควิดกันหน่อยนะครับทุกคนเผื่อมีใครอยากรู้นะครับอาการหลังจากเป็นโควิดของผมเนี่ยหลังจากหายโควิดนะครับผมไม่เคยเป็นมาก่อนเลยแบบนี้นะครับก็คือตื่นขึ้นมาคือเป็นไซนัสครับตื่นขึ้นมามีน้ำมูกตื่นขึ้นมาแบบหายใจไม่ออกแบบฟึดฟัดฟึดฟัดปกติไม่เคยเป็นนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าปีที่เกิดขึ้นมานะครับไม่เคยเป็นนะครับ ก็แบบนั้นเนี่ยผมตื่นเช้ามาผมก็แบบโอ้น้ำมูกต้องสั่งน้ำมูกออกปืดปืดสั่งอะไรก็ไม่หมดแล้วมันจะไปหายทีตอนน้ำมันสายๆนะครับผมเนี่ย ตอนที่ผมออกกำลังกายเสร็จเลยเนี่ยก็หายนะครับก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะหายเมื่อไหร่นะครับผมว่าจะหายจะหายขาดเมื่อไหร่ อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมออกไปวิ่งเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมกลับมาก็มากินกินข้าวนะผมให้ข้าวโฮฟ้าทำเหมือนเดิมปกติเหมือนที่ทุกคนเคยดูนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาสักด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้เห็นการสักของผมกันนะฮะเพื่อนจะมาสักที่บ้านนะครับไอเบียร์วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมใครที่กำลังดูอยู่ทานข้าวอยู่ด้วยก็ขอให้ทานอย่างอร่อยๆกับคลิปนี้เลยนะครับค่อยว่ากันนะครับผมเนาะ อ่ะแต่เห็นแล้วก็อดจะพูดไม่ได้นะครับผมดูครับกำแพงฮะ ล้มหมดเลยคือเมื่อคืนแบบว่าลมแบบพายุอ่ะทุกคนอันตรายมากเลยนะก็เห็นเออรู้สึกว่าต่างจังหวัดอย่างเงี้ยขอนแก่นอย่างเงี้ยก็มีลูกเห็บอะไรตกด้วยนะครับเออใครที่กำลังประสบปัญหาอะไรพวกนี้อยู่ก็สู้ๆครับทุกคนนะมันไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกแต่พวกเราเนี่ยแหละทำกันเองทำให้ธรรมชาติทำให้โลกมันเป็นอย่างนี้เองนะครับโลกมันก็ผันผวนกับสภาวะโลกร้อนหรือพวกนี้มลพิษต่างๆที่เราทำกันเนี่ยแหละทุกคนมันขึ้นมาอยู่ข้างบนแต่เรามองไม่เห็นหรอกแต่มันส่งผลลงมาถึงข้างล่างอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็จะใช้อะไรจะทำอะไรก็ลองคิดถึงโลกบ้างแล้วกันนะครับโลกอยู่ได้โดยที่ไม่มีเรานะครับแต่เราอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีโลกนะครับทุกคนวิ่งต่อ เดี๋ยวก่อนนะยังเดินไม่ถึงที่จะไปซื้อข้าวเลยนะครับมุมกล้องแบบเมื่อกี้ผมจะไม่ทำแล้วนะเพราะผมมันต้องวางกล้องแล้วก็ต้องวิ่งไปแล้วกลับมาเอากล้องวางมุมใหม่วิ่งไปอีกเหนื่อยเหนื่อยจริงนะถ่ายธรรมดาแล้วกันนะ เอาต้มเลือดหมูกับข้าวครับแล้วก็โจ๊กใส่ทุกอย่างไม่ใส่เอาสองน่องแล้วก็อันนี้สองอันครับแบ่งแบ่งเป็นชุดนะครับ
ครับ
คร
ขอบคุณนะครั
บั
บ
ได้ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ได้วิ่งแรงวิ่งแรงวิ่งแรง บอกเลยว่ากินโจ๊กเช้าๆนี่คือแบบเหมือนได้ย้อนอดีตกลับไปเรียนสมัยเด็กๆนะครับตอนเด็กตื่นมานะต้องเปิดการ์ตูนดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าขุนทองหรือเช้าๆอย่างเงี้ยหรือว่าหนังจากวงๆอย่างเงี้ยนะครับผมขวานฟ้าหน้าดำตีกุมารนางสิบสองตาบอดอะไรเงี้ยแล้วก็กินโจ๊กไปด้วยนะครับ ตอนเด็กๆนะแม่ผมเนี่ยจะทำไอ้นี่ไว้เป็นไข่ลวกใส่แก้วไว้แล้วก็พริกไทยเหยาะซอสเหยาะกระดกตอนเช้าทุกวันเลยไม่รู้บ้านใครเป็นมั่งจนมีหวัดนกมาน่ะก็เลยเลิกทำนะครับ <laughs> ลองคิดดีๆเราเคยผ่านวิกฤตหวัดนกมาแล้วนะครับผมนะแค่หวัดนกคนตายเป็นเบื่อเราก็ยังผ่านไปได้นะเดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะครับผมไปห้องดำแล้วก็เลือกรูปที่จะสักนะครับเดี๋ยวไอเบียร์มาตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับผมก็จะเลือกรูปไว้แล้วก็วางตำแหน่งว่าจะวางไว้ตรงไหนไม่รู้ว่าจะได้กี่รูปนะครับผมเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ร่างกายตัวเองไหวแล้วก็ไอเบียร์ไหวด้วยนะครับ <laughs> มาคอยลุ้นกันว่าผมจะสักได้กี่รูปนะครับแต่ถามไอเบียร์คร่าวๆแล้วน่าจะประมาณ สี่ห้า รูปนะครับผมก็ไม่รู้อะถ้าเกิดผมทนได้ผมก็ซัดยาวๆอะแล้วก็มีคลิปก่อนหน้านู้นมีคนคอมเมนต์ว่าเอ้ยอยากให้พี่อาร์มสักรูปที่แม่วาดด้วยเออผมรู้นะนะผมรู้ผมสักแน่นอนแน่จำได้ครับจำได้นะครับเพราะว่าผมเป็นคนพูดเองนะครับ <laughs> อ่าโอเคแล้วผมเดี๋ยวข้ามไปเลือกรอยสักแล้วก็วางตำแหน่งรูปกันดีกว่านะครับแย่ อ่ะนี่ครับผมตอนนี้นะครับมีอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า รูปนะครับผมก็จะมานั่งวางว่าตรงไหนบ้างดีนะครับเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆแบบเร็วๆนะครับผมว่ารูปไหนมันหมายความว่าไงบ้างนะครับอันนี้ ohana เคยสักตีนนะครับอันนี้ผมเคยกินไส้กรอกเคยเล่นแม็กปาลูกดอกเล่นเทียนเล่นสเก็ตบอร์ดกันแล้วก็มีมวยนะครับผมมีนักมวยที่มาเตะหลังนะครับให้ปูมันหนีบตัวนะครับอันนี้คือล้อรถยางที่ไอดิวขาหักนะครับแฟนตะพงกับกชกรนะครับปลาที่ผมกินเข้าไปเฮลิคอปเตอร์บังคับนะครับผมเคยถ่ายคลิปอยู่เพนบอลนะครับผมอันนี้ชื่อเครื่องยิงไฟฟ้าผมเคยกระโดดร่มนะครับผมอันนี้เคยไล่จับน้องหมูนะครับเคยถ่ายคลิปซอมบี้นะครับเล่นที่ดักหนูนะครับผมแบกโลงศพสิบพฤติกรรมคนจมน้ำนะฮะกินจระเข้กีตาร์สายเดียวกินไก่งวงเล่นเบสบอลงานทอมแอนเจอรี่นะครับสองอันนี้ของ Wonder Brother นะครับผมกินงูโดดบันจี้จัมป์กินกระบองเพชรนี่คือคร่าวๆนะครับผมยังมีอีกหลายๆคลิปที่ผมยังไม่ได้เอามาผมคิดว่าจะสักพวกนี้ให้หมดก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับเนี่ยพอผมมองประตูเนี่ยทุกคนนี่แหละมองตัวนี้คร่าวๆเนี่ยผมอยากสักแบบเนี้ยนะครับสักในร่างกายตัวเองแบบเนี้ยเหมือนประตูนี้มันอยู่ในร่างกายผมนะครับทุกอย่างมันมีความทรงจำไปหมดเลยนะมองรูปไหนก็รู้สึกว่าเอ้ยเคยทำอย่างนู้นมาเคยทำอย่างนี้มานะครับโอ้เยอะเลยไม่รู้วันนี้เสร็จเปล่าโอเคเดี๋ยวข้ามไปตอนที่ไอเบียร์มาเลยแล้วกันนะครับไป ตอนนี้นะครับเกิดเหตุการณ์เอ่อมีโจรนะครับเข้าบ้านนะฮะมาทำลายข้าวของเราต้องมาพิสูจน์หรือว่าชันสูตรหลักฐานกันนะครับว่ามันเข้ามาได้ยังไงนะครับดูครับมันมาทำลายข้าวของครับผมนี่คือซอสมะเขือเทศปริออกมาตรงนี้นะครับกับซอสพริกนะครับที่มีรอยฟันนะครับโอ้โห ไม่ต้องบอกเลยว่ามันคือตัวอะไรนะครับผมกำลังหาทางเข้าของมันอยู่นะครับเพราะว่าผมทำมาตีลูกกรงนะฮะต้องดูว่ามันเข้าทางไหนนะครับแต่ก็มีอยู่ทางหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือมุมนี้ครับช่างมาทำแอร์นะครับผมก็เลยตัดลูกกรงไว้ให้เรานี่มันคือตรงนี้นะครับแน่นอนมานี้แน่นอนเลยใช่ปะ เดี๋ยวเราต้องหาลวดมารัดปิดทางออกให้หมดหนูเข้าได้ตุ๊กแกต้องเข้าได้ไอ้เวนเราจะไม่ยอมให้ตัวอะไรเข้ามาทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะมาปิดทางเข้าออกตรงนี้นะครับเฮ้ยดูดิโหมันกัดมั่วแล้วมันจะกินซอสไปทำไมอ่ะมันต้องถือแซนด์วิชมาหรือมันก็ถือไส้กรอกมาเพื่อจะมาเอาซอสถ้ามันจะเอาซอสกินกับอะไรอ่ะหรือว่าถือเฟรนช์ฟรายมาก็ได้มือหนึ่งไปได้เฟรนช์ฟรายมาก็วิ่งมา อุ้ยอยากได้ซอสมะเขือเทศจังเลย ก็เลยกัดแม่งเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวก็ลอยเบียร์มาอย่างที่บอกไป
แม่ แอบเอากล้องเขามาถ่าย ตอนนี้นะคะ พี่เบียร์ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขาก็กำลังทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ข้างบนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ ห้องสักกำลังวาดรูปอยู่โอ้ยนี่ไงแต่แล้วนี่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 เออแจมอันนี้คือคลิปเออเล่นสเก็ตบอร์ด
อ่ะ เพื่อดิว
ไอ้นี่ไอ้นี่มันนั่งอยู่เฉยๆนี่ อ่าตอนนี้เบียร์มาแล้วนะครับเดี๋ยวก็กำลังวาดรูปหรือก็ดาฟเขาเรียกว่าดาฟใช่ไหม
อ่าใช่
กำลังดาฟอยู่แล้วก็วัดขนงขนาดตัวผมเลยเรียบร้อยนะครับกำลังเดี๋ยวเริ่มสักกันนะครับอันนี้วางเอาไว้นะครับเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดรูปนะครับวันนี้วันเดียวผมจะไหวหรือเปล่าต้องมาดูกันอีกทีเลยนะครับ ปกติมึงมึงแบบว่า walk in อย่างนี้บ้างปะเวลาลูกค้าโทรมาไม่เลยปะ
ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหม
มีมึงคนเดียว
<laughs> ปกติก็มีอยู่หน้าร้าน
อืมใช่
ร้านอยู่คลองคลองเจ็ดนะครับคลองหก
ของหก มึงก็สับสนสองทริปแล้ว
เออเออเออใช่ใช่ใช่เลยวนไปยูเทิร์นคลองเจ็ดไง
อ๋อ
เลยไปยูเทิร์นคลองเจ็ดแล้วก็มาหาร้านมึงที่คลองหก <laughs> แต่จริงๆนะร้านไอเบียร์บอกไว้เลยว่าสักถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขากูเห็นในเฟซมึงอ่ะมีแบบจับฉลากสักฟรีด้วย
แต่ทุกเดือนอ่ะหาลูกค้า
คือมึงยังไงคือมึงเอาชื่อในเฟซที่ลูกค้าเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
ลูกค้าที่มาสักแต่ละเดือนเดือนนั้นอ่ะที่ที่มาสักปุ๊บใช่ไหม
อ๋อ เออ
เราก็เอาลูกค้าที่มาสักเสร็จปุ๊บอ่าคนนี้เขาสักไปสองลายเราก็ใส่ชื่อเขาไปสองชื่อแต่ว่าจะใส่คละกัน
อ๋อ
อ่าเดือนหนึ่งมีสักประมาณห้าสิบคนเนี้ยเราก็เอารายชื่ออะมารวมกันห้าสิบรายชื่อที่เขาสักแต่ละลายแล้วก็มาจับฉลาก
เออ อ่า แล้วก็ให้เขาสักฟรีอีกทีหนึ่ง
จับสองชื่อ
อ่าคือแบบว่าจับฉลากอะไรอย่างเงี้ย
ตามใจลูกค้าเลย
เออโอ้ยที่เขาเจ๋งอะบีแบบว่า
อันนี้คือแบบเหมือนเป็นแจ็คพอตตามใจลูกค้าไปเลย
อยู่ดีแบบว่าทักมาเอ้าได้สักฟรีเฉย <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ลูกไปเที่ยวร่างกายกูเนี่ย
สองลูก
<laughs> เอาให้เยอะที่สุดเอาให้ไหวแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปสักกันข้างล่างนะฮะ จะให้ดูเครื่องพิมพ์นะครับเครื่องดาบลอกลายแบบไม่ต้องใช้มือแล้วมีเป็นเครื่องแบบนี้เย็ดแม่มันโคตรเจ๋งและนี่ก็คือสิ่งที่ช่างเอามาด้วยนะครับเป็น <laughs> มึงแดก
เฮ้ย
มึงแดกเป็นลิตรอย่างนี้เลย จุ้ยเยี่ยมถูกกฎหมายแล้ว
เอาละ
ถูกกฎหมายแล้วไม่ต้องแอบแดกแล้วเฮ้ยนี่ดีนำเสนอเครื่องเหี้ยนี่เลยมันมีชื่อเรียกใช่ไหมมีเรียกมีชื่อเรียกไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้งานก็เครื่องลอกลาย
เออตอนซื้อมาถามเขาพี่มีเครื่องลอกลายไหมอะไรเงี้ย
เออ
ตอนแรกอ่ะมันเป็นเครื่องแบบว่าพิมพ์สมัยก่อนที่มันเป็นกระดาษยาวๆอะไรเงี้ย
เออเออ
เป็นเครื่องแบบต่อเข็มอ่ะบอกนี่มาใหม่เลยแนะนำเลย
ตัวนี้เลย
ห้าพันแต่ไปดูราคาราคาจริงๆสี่พัน
<laughs> โดนไปพันหนึ่ง
โดน โดนต้มไปพันหนึ่ง
ค่าครูค่าครูค่าครูนี่แม่งใส่เครื่องเข้าไปแม่งเหมือนเครื่องแฟลกเหมือนเครื่องส่งเอกสารเดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวดูฮะใส่กระดาษลอกลายไปแล้วก็กระดาษ
เอา
เอ สี่ ที่เราเพิ่งปริ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับหรือ อันนี้มันก็มาพร้อมหมึกเลยปะ
เออมาพร้อมมึกเลย
เสร็จ
ไอ้แค
ไอ้เหี้ย่อุ้ยหูมาเป็นสีอย่างนี้เลยอันนี้ก็พร้อมแปะตัวแล้วก็ลอกได้เลย
ใช่
ไอ้เหี้ยก็เจ๋งสมัยก่อนนี่ต้องมานั่งวาดนะกว่าจะได้
เออ
รูปหนึ่งก็จะขั้นต้อง
นั่งแบบนั่งจิกมือแบบมือหงิกอ่ะจริง
<laughs> ถ้าเกิดเสียทำไมไอ้เหี้ย
ใช่
ไปแปะเบี้ยวแปะเสียเอ้าโหเอ้ยอันนี้แบบปืดปืดเจ๋งว่ะตอนนี้มันพัฒนาไปละแล้วเครื่องก็แบบว่าไร้สายด้วยใช่ไหมเอาดิรีวิวดิรีวิวดิเครื่องคู่กายของเอ่อช่างเบียร์คนนี้นี่เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่า ดีโดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เครื่องสัก
เครื่องตากเครื่องตากเออแบบเสียบถ่านใช้ถ่านธรรมดา
อ่าใช่
ไปไหนก็ได้ทีนี้สักที่ไหนก็ได้อ่ะเดี๋ยวใกล้ถึงเวลาสักแล้วนะครับก็ขึ้นเขียงผมอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะให้น้องเฟิร์นถ่ายให้แล้วกันนะฮะนะ
ได้จ้าสักเยอะไม่เผื่อคนอื่นให้สักเลยอ่ะ พี่เปิดแล้ว
วันหลังนู่นอันนี้ยึดช่างก่อน
เสียบเข็มอะ
ยึดช่างวันหลังค่อยๆนัด
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเอาอีก ว้าวไม่ต้องสักแล้ว
เย็ ด เย็ด
ไม่ต้องสักแล้ว
หนึ่งกับเอาสามแกงหนึ่งกับเอาสามแกง
เอาอันนี้ต่ออันนี้ต่อ
จะไหวไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่า
เยอะอยู่นะ
ว่าตรงนี้นรกแตกตรงเนี้ยกูไข้แดกแน่เลยว่ะ
เหมือนแบบเจาะไส้ติ่ง
เออเรียกจะขวามาซ้ายศึกย้ายจากดีเป็นร้ายมันก็ต่อยเช็ดเป้าแต่ว่าไม่เข้ากามีคนมาขั้นกลางหัวใจไปขว้างป่ะเอ้ยท่านั้นก็เลิกกันไม่อยากให้ลากนั้นได้ตั้งข้อสงสัยแต่ที่เธอทำมันผิดมาตราไม่มีคำตอบลำบากมันเมื่อวัด ยังไม่ให้เอาบอกเข้ามายืนมองคุยใจกับเล่ายาวอ่ะ
เอานะเธอ
อันนี้งานฟอนต์นะครับ มันคือลายเสื้อกู
อ๋อ
เอออย่ากลัวความล้มเหลว เพราะมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ นี่ความหมาย ลายนี้คือสิบพิธีกรรมคนจมน้ำเป็นคลิปที่สองของ ohana นะครับเออคลิปที่สาม
อันนี้ยังไม่อธิบายนะอันนี้
อันนี้คือคลิปแบกลงศพนะครับผมที่ parody คนผิวสี
ตัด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 
ไปดูกันครับในห้องน้ำว้าวนี่เท่ว่ะโอเคเดี๋ยวไปเริ่มสักกันครับ
เจ็บปะ
พูดไม่ได้ต้องจงการหายใจ
นี่ก็พูดไม่ได้เหมือนกันการหายใจ
เอาใครจะพูดละทีเนี้ย <laughs> ให้ถูกคุยคนเดียวแบบพอจะสัมภาษณ์พี่อาร์มก็คือแบบอย่างเงี้ยถามไปก็ตอบให้ไม่ได้เลยเพราะว่าพี่อาร์มก็ไม่ได้สักนานอยู่เนาะอ้าวน้ำตาไหลแล้วเหรอ
หาวเมื่อกี้ ง่วง
ใช่เปล่า
ฝุ่นเข้าตา
แกเพิ่งจะเริ่มเอง
เริ่มอันนี้ก่อนแล้วก็มานี้แล้วก็อันนี้
สู้ๆนะอยากเท่เหมือนจัสติน
อันเนี้ยจัดเงา
<laughs> มันก็จะแบบๆให้ดูนะคะทุกคน โอเคเนาะ
ตอนนี้นะครับผมเดินเส้นหนึ่งเก้าเก้าสามเสร็จแล้วกำลังจะขึ้นฟอนต์นะฮะซี่โครงอันเนี้ยสะเทือนวงการอยู่ โอเคพูดไม่ไหวค่อยว่ากัน จุดนี้นรกวะ ถ้าเกิดตรงไหนที่มันใกล้หัวนมนะครับมันจะแบบมันจะสุดยอดมากเลยฮะมันนรกแตกจริงๆตอนสักเท่าไหร่เราเจ็บตอนเช็ดนี่แหละกัดฟันเนี่ยผมเยี่ยวแป๊บนึงพักก่อน
อ่าโอเค
แป๊บนึงนึงโอเคพักก่อนครับผมฉี่ก่อนโอเคครับผมตอนนี้ตอนนี้ได้เป็นฟอนต์อันนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะมาลงสีหนึ่งเก้าเก้าสามนี่นะครับฉี่ก่อนเริ่มเข็มแผง
จะให้ทุกคนดู
ผมก็ว่าใช่นะพี่
จิกตีนไปเลยโอเคพี่อาร์มกลับมาพูดไม่ได้อีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกัน
โคตรเจ็บ
<laughs>
เจ็บมาก
สุดๆเลย <laughs> แล้วดูอันนี้เนี่ยจะไหวไหมเนี่ย
เด็กๆ
<laughs> พอถมดำอันนี้พี่อาร์มคือแบบไม่พูดไม่จาจริงๆ แบบหลับตาปีเลย
หยุดหายใจอ่ะเฮียดอกนะใกล้เสร็จแล้วอีกสองตัวนะครับโอ้เข้มปัดโอ้เจ็บมาก แม่งสั่นมาถึงกระดูกสันหลัง
เรียบร้อย
เห็นยัง
เสร็จแล้ว
โอ้โห
ขอเช็ด
โอ้ โหหัวเข่ายังกระตุกอยู่เลยเนี่ย เจ็บไปทั่วร่างกายนี่แหละตอนเช็ดอีกรอบเวลาตอนเช็ดนี่กูกัดฟันแบบแบบ
นั่นคือเช็ดชู่ไม่ใช่กระดาษทราย
โอ้ยกูอันเนี้ยกูตายแน่
เดี๋ยวกูเนี่ย
เอออันนี้ก่อนให้กูพักเกร็งท้องก่อน
กูว่าเก่งอยู่ปวดแล้ว
<laughs> โอเคครับผมตอนนี้จบไปสองรูปนะครับไม่ใช่รูปหรอกฟอนต์อ่ะเดี๋ยวมานี้ก่อนเดี๋ยวพักอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวมาหน้าอกก่อนนะครับ อันนี้อาจจะชิวๆเป็นตำแหน่งที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะฮะแต่ก็แต่ก็ได้อยู่ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่
โอเคว้าไปตอนเสร็จ โอเค เรียบร้อยครับผมสิบพฤติกรรมคนจมน้ำนะครับอันนี้ชิวๆนี่ชิวๆนี่เดินเส้นเฉยๆนะอันนี้แหละไอ้เหี้ยกูว่านรกแตกอยู่นี่แหละ
ลองดูก่อนวะลองดูก่อนนะ
อ่ะตอนนี้นะครับผมช่างไปพักอยู่นะครับผมก็พักด้วยเหมือนกันโอ้ไม่ไหวไม่ได้ใหญ่เลยเนี่ยแต่โคตรเจ็บเลยผมไม่ได้สักมานานด้วยแหละครับผมไม่ได้สักมาเป็นปีแล้วด้วยปีกว่านะครับไม่ได้โดนเข็มเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้เนี่ยรูปต่อไปเนี่ยตรงเนี้ยจะไหวไม่รู้อ่ะโอ้แต่นี่คือแบบเลือดซิบๆเลยนะครับเฮ้ยห้าวจริงกูเอาให้สุดความสามารถนะครับเอาให้แบบว่าไม่ไหวแล้วพอแล้วอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ตอนนี้ก็ยังได้อยู่หน่อยหนึ่งนะฮะเผื่อรูปนี้ก็อาจจะไม่เสร็จก็ได้นะครับ <laughs> โอเคไงค่อยว่ากันครับติดตามไปเรื่อยๆโย่ เริ่มครับผมรูปต่อไปไม่รู้ว่ากูจะไหวป่ะนะ
ไหว
ไหวนะ
ไหว
ไปไหนมา
ไปเที่ยวมา
นะหนึ่งสองสาม อ่า
เหมือนโดนแทง โอเคผมคงถือไปด้วยถ่ายไปด้วยแล้วก็ถักไปด้วยไม่ไหวนะครับข้ามไปเลยกันนะครับเจ๊ก็มาแล้วนะครับ เจ๊มาบ้านผมแล้วแล้วก็จะมาสักเพิ่มด้วยที่นิ้ว
ใช่พี่มามาเติมไม่เฉยมันลบ
แล้วนี่เขาใส่ ใส่เสื้อสีขาวมาด้วยไม่เคยเห็นใส่นะจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเพิ่งได้มาเอ้ยนี่มา
เพิ่งซื้อมา
โอ้โหกูนี่
ต่อต่อต่อ
จังหวะพูดแปลกๆนะ
จะจิ้มทีกูก็ต้องกั้นหายใจที
คนก็นึกว่าเน็ตค้าง
โอ้โห ตลกอยู่ล่ำไป โอ้โหเจ็บจริงตรงนี้เจ็บจริง
เจ็บ
นี่
สู้ๆที่รักคุณจะเป็นจัสตินบีเบอร์
โอ้โหจะตีไม่เดินแล้วมึงอะไร
ผมจะตีนบาร์เบอร์ครับไปตัดผม
บาร์เบอร์จะตีบาร์เบอร์
เร็วๆก็จะนี่แหละตัดผมตัดอะไรไป
กูคุยกับมึงไม่ได้นะแล้วกูก็คุยกับคนดูกูไม่ได้เหมือนกันด้วย ให้เขารอแล้วกันข้ามไปเลย กูว่ามันก็มีแบบโลงแก้วอยู่มั้งนะเจ๊นะ โลงแก้วเงี้ยไม่ต้องจะได้ไม่ต้องถมดำไง
อ๋อ อืมเผื่อเผื่อญาติเผื่ออะไรมาเห็นหน้ามองหน้ากันเห็น
เออ ไม่ต้องปิดฝาก็ได้มั้ง ฝาดำปิดเลยเฮีย
ยาวๆอ่ะ
หืมสุดปอก
สุดปอกของจริง
อืม
ทำอะไรวะ
ลองดูพี่ว่ามันเจ็บ <laughs> ลองหยิกท้องตัวเองดู
โอ้ยตรงนี้มันแบบเป็นง่ามง่ามไข่อ่ะมันมันลามไปถึงไข่ไอ้ไอ้เบียร์
เอ้ย <laughs> ไม่เจ็บหรอก นิดเดียวเอง
อืม
นี่คือจุดที่เจ็บแสบที่สุดใช่ไหมคะพี่เบียร์
ใช่
ไม่เชื่อดูจาก
น่าจะเป็นมนุษย์อยู่แล้วเนี่ย
เขาแสดงครับ
จริงสัส กูบอกเอาลงใส่ลงใส่ก็ไม่เชื่อ
นี่ขนาดแบบนั่งดูเฉยยังแบบกั้นหายใจตามมาแบบ <sniffs> อย่างเงี้ย
นี่มันตรงนี่มันตรงแบบเขาเรียกอะไรอะจักรแลไข่อะ
ถ้าถามว่าเจ็บแค่ไหน
ไม่ได้ยู่แค่หน้านะ <laughs> ยู่ยันนิ้วตีน
ไปทั้งตัว
เหมือนเราแบบนั่งดูหนังสยองขวัญนะ
เออ
แบบดูไปแล้วก็แบบ <sniffs> แบบซีดไป
คนที่สักมันเข้าใจอ่ะพี่คนที่แบบเคยสักมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยเจ็บแค่ไหน
ใช่ ดูหนังสยองขวัญ
คอกูหายไปแล้วอะ กูเก่งคอกูหายหมดแล้ว
อ่ะเรียบร้อย
โอ้ย คิดตัวร้อนเฉยเลยอะ
ใครจะขึ้นไหมเนี่ย
เหงื่อแตก
เรียบร้อยไข้แตก
เปิดแอร์ยังเย็นแต่เหงื่อแตกอะไม่ไหวแล้วครับทุกคนครับผมยอมแพ้ จะไปรายอื่นไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้
เช็ดชู่เช็ดชู่
นี่แหละ
แทบจะสะพานโค้ง
จริง เหมือนกระดาษทรายอะ ละทวยอะ ใช้คำนี้ละทวยเลยปาดที่
อุ้ยสวยอุ้ยสวยพี่สวยสวย
อืม AO Story ohana โอเคไม่ไหวแล้วนะครับผมจะไปรายต่อไปมีไอ้เคมีปลาใช่ไหม
อ่า
ไอ้เคตรงนี้ปลาตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับเนาะ ไว้ก่อนนะไม่ไหวกูกลัวไข้แดกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ได้
ไว้ใจได้อะพี่เบียร์ไว้ใจได้
ใช่
ขอบคุณครับ
ไว้ใจได้จริงๆครับเพราะว่าคนที่แบบว่าสักมาเยอะๆอ่ะพี่
เออ เออ
มันต้องต้องดูช่างออกหน่อยอ่ะเออว่าช่างโอเคไหม
ใช่ ใช่อะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะไอ้เหี้ยทำมาตัดผมเลยไอ้สัตว์
ขออีกนิดนึงตรงนี้ ขออีกนิดนึง
ทำมีช่างตัดผมไม่ได้ไอ้เหี้ย
มันแหว่งมันแหว่ง
เออ
มันแหว่งเอานะ
โอ้ย โอ้ย
อ่า
กรีดอ่ะเออ
ไม่ขาดแล้วเมื่อกี้เส้นมันเหมือนขาดไงเราก็ต้องเก็บหน่อย
ร้องไห้
อ่าเรียบร้อย
ไอ้คนดูแบบว่าดูอย่างงี้ได้ไหม
โอเค ดูไหนเออ
นี
ปาก
่
อุ้ย beautiful
ใช่ว่ามันสวยมากเลยอ่ะ
เออโอเค
นี่
<laughs>
โอเคไหมครับ
ไม่โอเคครับ เออกูรู้ยังเนี่ย
ใช่ปะ
เดี๋ยวพักหนึ่งรู้เองรู้เอง
อ่า
มันตึงอยู่นี่มันตึงอยู่ อ่ะเอาไปรอบหน้านะครับช่างเบียร์
อ่าได้
เดี๋ยวรอบหน้ามาอีกรอบหนึ่งเอามาเติมให้เต็มนะครับเบียร์ฝากร้านหน่อยเด้ติดต่อไปได้ที่ไหนอะไรอะไรยังไงบ้าง
ติดต่อได้ที่ Facebook
เดี๋ยวขึ้นให้ปึ้ง
อ่าประเด็น
ไอ จี ปึ้ง
อ่าโอเค
เออ
แล้วก็ไลน์
อ่ามีไลน์ด้วย
อ่าแล้วก็
อ๋อทักไลน์ไปได้เลยแต่สอบถามได้ไหม
ได้เลย สอบถามได้ทุกอย่าง
อ่า
ไม่ไม่สักหรือจะสักสอบถามได้หมดให้ออกแบบลายหรืออะไรได้หมดทุกอย่าง
เอออ่า อ่าเฟียวนะครับผมร้านนะร้านอยู่ของหกนะครับฝั่งของหกฝั่งคลองนะครับผมกันอ่ะเดี๋ยวจื้อมีเติมนิ้วด้วย
ไง เติมเยอะนิดหน่อย
เติมตรงไหนเติมตรงไหน
ไอ้ปีกผีเสื้อมันหายไปข้างนึงเนี่ยกับปีกเนี่ย
อ่าไอ้ตรงนี้ไอ้นี่คือนรกเหมือนกัน
นรกนรกแตก
นรกแตกเหมือนกัน
ใช่ถ้าเป็นเด็กก็คือติดคุกตั้งแต่สิบหกอ่ะ
เหี้ยจัดอะ เหี้ยจัดเลย อ่ะวันนี้จบไปที่หนึ่งสองสามสี่จุดนะครับจริงๆวางไว้เจ็ดนะแต่จบแค่สี่นะครับไปต่อไม่ไหวจริงๆคนเนี่ยไม่ใช่จรวดไอ้เหี้ยจะได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้นพี่ปาย อ่าโอเคครับผมท้ายคลิปนี้ก็ไม่อยากฝากอะไรแล้วกันฝากว่าทำอะไรอย่าเกินตัวแล้วกันนะครับทำแต่ทำแต่พอดีพอดีแล้วกันนะครับ โอเคขอบคุณมากที่ดูจบ vlog นี้แล้วกันนะครับผมติดตามกันใหม่ที่คลิปหน้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ